มาครับ หัวแม่มือบ่แดง มีแฮงไปเยียะก๋าน เอา บอกมอกมัน นี่ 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 ลาบควาย เหนียวเหนียว นี่ อื้อหือ เหนียวขนาด เนี่ย นะ อื้อหือ ผักกาดดอง นี่ อุ้ย พอเลย โล่งโล่งควายนอน ดูตับดิบ ตับดิบหย่อ นี่ ดีปลากั้ง กิ๋นกับลาบควาย เหมาะ โล่งโล่งควายนอน นี่ ดูฮะ อื้อหือ อื้อหือ สะเดาซาอุ ที่สุดของที่สุด กิ๋นได้ตึงวันครับ ต้องกั๋วผมถ่ายยากู้เดือน ช่วงนี้พยาธิผมเสริมเกราะ แข็งแรงขนาดดู นี่ ดู ครับ ยอด ดู อื้อหือ นี่ เผ็ด ขม บอกมอกมัน ลาบควายมันต้องเหนียวๆ ดู นี่ เหมาะ กุยโคครับ คนในดิบหมดครับ ปอกหม้อมัน ดอก เหนียวๆ กั๋นนะ ตับ ฉ่ำ โอเค กำสุดท้าย ข้าวหมดพอดี นี่